ทั้งนั้นนะฮะนั้นถึงบอกว่าถ้าเขาไปเรียกคนอื่นไอ้ไอ้แก๊งข้างถนนริมถนนบอกเลยโอ้โหไอ้พวกนี้คือไอ้รัฐบาลแก๊งโสโครกสกปรกไม่มีอะไรที่เปรียบเลยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ ที่กรุณาโทรมาผมชอบมากครับบอกว่าอย่าเอาตังค์ไปซื้อรถถังเลยไปซื้อรถไถให้ชาวนาอัน
รถไถ
ได้ประโยชน์กว่า
นี้เยี่ยมมากเยี่ยมมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ในสายไหมครับ สวัสดีครับ
เจริญพร
อ๋อนมัสการครับท่านครับ
นมัสการครับ
คุณโยมธนบูรณ์คุณโยมในพลนะคุณโยมได้ฤกษ์
ครับ ครับ
และเจริญพรไปยังกำแพงเพชรนึกถึงอยู่พอดีว่าเอ๊ะหายไปไหนไม่มาพอดีนะ
<laughs> กำแพงเพชรเขาจะรู้จักกันแล้วครับ
อ่าโยมที่พูดโหวตโนบอกโหวตโนจนกว่ามันจะหยุดการอ่าเขาเรียกอะไรเอาไว้ใส่ติ่งเข้าสภาได้
<laughs> แรกๆเลยครับ ครับ
นะโยมกำแพงเพชรคนเนี้ยเขาเรียกโหวตโนนักการเมืองไทยเนี่ยเปรียบมันลักษณะสองโลกหนึ่งไส้ติ่งสองไอ้กาฝาก คือมันเกาะต้นไม้ต้นไม้ตายหมดแล้วกาฝากกันนะ
อ่า
ขณะนี้ประเทศเราก็ตายเพราะนักการเมืองไทยเป็นกาฝากกับไส้ติ่งฆ่าคน ทีนี้ลักษณะของประเทศกับลักษณะของบุคคลก็เหมือนกัน เมื่อกินง่ายถ่ายคล่องร่างกายก็อายุยืนฉันใดประเทศไทยไม่ถูกบั่นทอนทำลายด้วยการตัดไม้ทำลายป่าถมคลองให้เป็นถนนขุดถนนว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการเขาเรียกว่าทำลายระบบนิเวศวิทยาให้เกิดปัญหาน้ำท่วมไม่มีที่จะเก็บน้ำ ดังนั้นการเลือกตั้ง ในครั้งนี้ ก็ในในเขาเรียกห้าผีกกตก็รอเข้าคุกได้
ครับ
นะถ้าเป็นไปตามแห่งกฎธรรมชาติ เพราะวันนี้เขาบอกครบวันสถาปนาหรือวันตั้งกรรมการกลางการเลือกตั้งก็คือองค์กรอิสระที่ไร้อิสระไร้สมรรถภาพ นะ ไร้ความหมายเหมือนกับผู้ชายที่ทำงานกับผู้หญิงไม่ได้
ครับ
นะลักษณะเป็นยังไงเขาเรียกว่าไร้สมรรถภาพก็คือ
โอ้ท่านลึกเลยครับ
อะไรเขาเรียกอาการทางเพศ
ครับ
ฉันใดห้ากกตคือไร้สมรรถภาพเหมือนไอ้ไอ้น้อยไม่ทำงาน
ครับ
การทำงานไร้ประสิทธิภาพก็คือทำเที่ยงตรงอย่างเดียว ทำตอนเที่ยงแต่ตอนนั้นไม่ทำ
ครับ
มันจึงทำให้การซื้อสิทธิ์ขายเสียงไม่ผิดอะไรกับขายควายขายวัวกันอยู่ในขณะนี้แล้วเมื่อวานเนี่ยถ้าเขาไม่จับได้นะเขาจะมายิงอ่ะผู้สมัครสสพิจิตรแม่อาตมาก็แผ่แม่ตาไม่ทัน
ครับ
แม่จะเพิ่งจับได้ให้สองวันเขาจับได้ นะไม่เป็นอย่างนั้น
จับได้ก่อนครับ
ดังนั้นว่า รู้ก็รู้ไม่มีใครไม่รู้นะว่าว่าเงินแพร่สะพัดสามสี่หมื่นล้านกับการเลือกตั้งครั้งนี้
ครับ
แล้วก็เดินคุณนะยิ่งลักษณ์ไม่ใช่ไม่อย่าไปเรียกยิ่งลักษณ์ต้องเรียกลักษณ์ยิ่ง นะเรียกกลับมาลักลักยิ่งชิงนายกแหมจะมาชิงนายก จะเป็นนายกคนแรกของโลกหรือยังไงอ่ะที่เป็นประวัติศาสตร์ไม่ต้องเป็นอะไรเลยมาแล้วกระโดดได้เป็นเลยไม่มี นะสิ่งเหล่านี้ไม่มีในโลกนะอย่าขอให้ท่านจำเอาไว้นะพอเดี๋ยวเขาก็จะร้องกันโวยวายโวยวายแล้วท่านจะมาเป็นมันเป็นไม่ได้นะมันไม่ใช่บุคคลมหัศจรรย์ของโลกพระศาสดาทรงบำเพ็ญกุศลมาอ่าสี่อสงไขยกำไรถึงกลับเป็นศาสดาแต่คุณหมายถือว่ามีเงินมีทองซื้อได้หมดเลยและคุณจะมาเป็นนายกคุณคิดกันอย่างไรเนี่ย นะอย่างเงี้ยงานบ้านเมืองเนี่ยไม่ใช่เป็นของใครของใดคนหนึ่งแต่งานการโหวตการเลือกตั้งโดยโหวตโนไม่ลงให้ใครนั่นน่ะได้มากไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าล้านอยู่แล้ว
ครับ
นะแต่มันจะเลือกตั้งนะแต่ถ้ามันอยู่การเลือกตั้งก็
ครับ
ขออนุโมทนาขอให้มันจงออกจากคุกขอเจริญพร
ครับนมัสการครับ
โอ้
<laughs> ยี่สิบห้าล้าน
กกตฟังไว้นะพระคุณเจ้านี่พระบอกนะ
ครับ ครับ
ห้าผีกกต
อืม
รอเข้าคุก
อืม
โอ้ผมจะเขียนคำนี้ไว้ที่สถานีเลย
ห้าผีกกต
พระคุณเจ้าพูดแล้วนี่พระเตือนนะครับจิ้งจก ทักยังต้องฟัง
ครับ
พระคุณเจ้าทักเนี่ยโอ้ยอนาคตคงจะไม่รอดคุกแล้วครับ
จะจะขอเปลี่ยนสดสีเป็นนางฟ้าได้ไหมครับเพราะว่ารู้สึกเป็นเสียงข้างน้อย
เริ่มดีแล้วคุณสดศรีเริ่มดีแล้วเริ่มดี
<laughs> เริ่มดี ครับ
วิญญาณเริ่มเข้าร่างแล้วครับ
ครับ
วันนั้นไปทานข้าวเห็น ท่านอยู่ไกลๆเลยไม่ได้เข้าไปทัก
ครับ
เห็นเห็นกันอยู่ไกลที่สวนสุนันทา ของวิไลครูครับเห็นเห็นท่านอยู่ไกลๆ
ครับ ครับคือช่วงท้ายของรายการนี้ท่านจะมีอะไรเพิ่มเติมให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงนี้ครับ
ครับก็อยากจะให้พี่น้องประชาชน ทำใจให้มั่นคงนะครับ แล้วก็ ตั้งใจ ท่านจะเลือกใคร ท่านจะวิเคราะห์ยังไง เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับแต่ถ้าผมแล้วก็ โหวตโน
ครับ
ถ้ามีเลือกตั้ง
ครับ
มีข้อแม้ถ้ามีเลือกตั้งแต่ผมว่าไม่ได้เลือกตั้งกัน
ครับท่านธนบูรณ์ครับ
ผมมองดูว่าขณะนี้ความวุ่นวายมันกำลังเกิด และก็จะเกิดแรงขึ้นแรงขึ้นนะ เราเชื่อว่า เห็นเหมือนท่านประธาน
ครับ
น่าจะไม่มีการเลือกตั้ง
ครับ
แต่ถ้ามีการเลือกตั้งเราก็คงจะโหวตโน
ครับซึ่งซึ่งภาวะการเลือกตั้งคราวนี้จะพุ่งไปสู่ความเสี่ยงของประเทศใช่ไหม
ใช่เพราะประเทศมันจะ มันคนมันแยกเป็นสองสองส่วนแล้วนี่
ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็จะได้เห็นว่าข้อมูลข่าวสารที่เข้ามาขณะนี้เป็นสงครามจริงๆนะครับอาจจะเป็นสงครามที่ยังไม่เสียเลือดเนื้อเหมือนที่อาจารย์ไพศาลพูด แต่ขณะเดียวกันก่อนจะไปถึงสงครามแย่งชิงราชอาณาจักร มันมีสงครามข่าวสารที่ออกมาทั้งการใส่ร้ายป้ายสีทั้งการปล่อยข่าว ซึ่ง จุดประสงค์ของข่าวก็คือเพื่อทำลายฝ่ายตรงข้ามท่านมองว่า ข่าวสารใดก็ตามที่ออกมาในขณะนี้เป็นประโยชน์ต่อใครเชื่อว่าคนนั้นน่าจะมีส่วน เกี่ยวข้องกับข่าวสารนั้นก็อยู่ที่ท่านผู้ชมทุกท่านจะช่วยกันตัดสินใจว่าการเลือกตั้งคราวนี้ท่านจะช่วยชาติบ้านเมืองอย่างไรนะครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับท่านนายพลท่านอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับครับ
ก็คงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่